อาจสิบ่ปานใดแต่ของจริงถ้าพี่น้องได้มาเห็นพี่น้องจะเอาหูเลยแหละดกอีหลี บ่แม่นดกเล่นๆดกแบบ ดกเป็นตากินพร้อมพี่น้องเป็นพวงโอนโยนเอ็นเตียนอยู่ นี่ละวิถีบ้านๆเฮาเกษตรผสมผสาน ปลอดสารเด้อพี่น้อง ฉีดน้ำส้มควันไม้เด้อค่ะ นี่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าดกส่ำใดความดกของเพิ่น ทุนทั้งพุ่นนี่มันเป็นแบบ ละลายหนาๆนะพี่น้องเป็นแบบนั่นไปเลยน่ะ ดกอีหลีบ่แม่นเว้าเล่น ดกขนาด ปลูกเกษตรผสมผสานบ่แม่นว่าแต่ปลูกผลหมากรากไม้นำเด้พี่น้อง เรา